เฮากับบ่มันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นนี่บัดนี้ เฮาก็สามารถที่จะไปอันนั้นเพิ่นได้อยู่แล้ว
ส่งมาอีหลีมันอยู่
แฮปปี้วาเลนไทน์นะครับ
ปี
เมื่อนั้นฝันเห็นแม่ ผมไปนอนเรื่องผมไปกับปลัดกับพี่แม่นี่ล่ะแม่ใหญ่ไปนั่งถ่ารถโดยสารคือยังถ่ารถโดยสารคือถ่ารถไฟจักอย่างเนี่ยอยู่ คล้ายๆคือบขสแต่ว่าเขาบอกมันสิเป็นบขสหรือเป็นมองขึ้นเครื่องบินของโบจิจัก คนบักหลายเลยเรานั่งอยู่หัน ผมกับพี่แม่กับปลัดย่างไป อันตายแล้วตะบานกะกอดเราบักคาทั้งกอดทั้งหอมเรา เราไม่ได้เป็นคนป่วยเลยเป็นคนปกติดีๆเป็นเนี่ยเป็นแบบเนี่ย
ผู้บาทจะเป็นบาทคือจะเป็นบาทคือผู้บาทอยู่
ใส่เสื้อสีลาย อันนี้ลูกนี่ย้ายเพิ่งอายุ70
แม่ตะเกียบลงสีคุณแม่แหลมทอง
ไม่ย้อยไม่ย้อย
อย่างนี้ไปนั่นแล้วเหรอ
เยี่ยมแล้วแล้ว
อันนี้คือ
อะไรก่อนที่อยากใส่แกแต่โอ้โหมีสีบ่อยหัน
อะไร
เขาติดไปหรอก
เออติดไปเลย
อันนี้คือครับ
อันนี้คือครับนี่อันนี้คือปัจจุบันนี่
ไอ้คือว่าเขาว่าไปนั่นหรอ
อันนี้งานใน แต่งของงาน
พี่น้อยๆลูกน้อยก็นี่
เที่ยวไปติดไอ้บ้านขอนแก่นเอาแค่นั้นไปก็ได้ตัวโอ้แต่ว่าโอ้นั่นดิสมุด
นั่นมันเป็นสมุด
เอาเป็นสมุดไปก็ได้แบบชีวิตเอาถือไปก่อนนั่นเล่มนึง
เราไปรับ
ไปเบิ่งว่าแต่ว่าเราบ่มาหาแม่ดอกบ่ได้ฝันเห็นนักเที่ย
ฝันเห็นเทื่อเดียว
เราไปรับน้องเจ้าเลย
หาเพื่อจะวาง
แม่นไปแล้วเมื่อใดผู้นั่งถ่ารถไป
ย่านไหมเลย
พระไอ้ พระธาตุหน้าดินไหมพระปุหน้าดินดู ปุหน้าดินของอาย
ก็
ไปออกไปตะเว้นแล้ว ออกมาโลดคันมึงสิไปน่ะเจ้าก็สิไปยามใด
กินอะไรกันอยู่
จักสิอยู่หลัง
นั่นหมอ
นาล่ะแต่ว่าไปตะเว้นโลด
แม่นอันที่เป็นโกดอยู่ออฟฟิศ
หน่อยนึง
อยู่กับรูปเรา
เขาข้างในเขาก็คือข้างหลังเขาข้างหลัง เสร็จคุณ
นี่ค่ะ เมียนครับ
ไปแล้วคุณ
ไป
บัว
ต้องมาออกมาเลย
ที่ออกไปดิ ออกไปแจ้งหนัง
ออกมาล่างมา
แม่ไปเบิ่งเด้อ
เออเอา
ไม่แจ้งหนัง
ครับครับครับ
อ๋ออยู่เดี๋ยวจังเบิ่งมือผมอยู่ขอนแก่นก่อนไปเจอกัน ไปตรวจโรค
ไปเที่ยวเป็นสาวก็เหมือน
จะมาแล้วขาวขึ้นเลย
นาใจเลย
เจียวมือ
ไปรักใส่ครีมยัง
บ่ได้ใส่หยังจักอย่างคือคิดว่าอาบน้ำก็บ่ฮอดสบู่ได้อว่า
เขียวมาบ้างเด้อพอบึงเบิดเลย
อาบน้ำของน้ำบ่เปียกจะว่าเคยเห็นบ่
อาบให้ยัง
เออทักนี่
ไปแล้วครับพี่น้อง โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ Happy Valentine ครับ
โอ้ยนี่จะบอกเขาสองกระสอบ เจ้าเบ้าซักข่อยตกใจมากเลยเขาสองกระสอบพี่น้อง บอกข่อยเขาสองกระสอบประสัน
สอบละ5 โล
มัน บอกกันมาป้าดผู้ใดเขาให้เขากระสอบสองกระสอบ